วันที่ 18 พฤษภาคม 2565 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ท่านนาวาอากาศเอกพิเศษ จณัตว์ ภัทรดิลก ผู้บังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ได้เป็นประธานในพิธีกิจกรรมปลูกป่าปลูกต้นไม้ เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ภายใต้ชื่อรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน เพื่อสืบสานปลูกต้นไม้ 100 ล้านต้น โดยได้ทำการปลูกต้นรวงผึ้ง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำในหลวงรัชกาลที่ 10 ณ ที่หน้ากองบังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ โดยมีข้าราชการและทหารกองประจำการที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว